ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โจ จูเนียร์ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง น้องจูเนียร์ Family นะคะ วันนี้ก็มา อะไรเนี่ยแม่วาออกเลย โจแม่วาเป็นไงบ้างวันนี้ แม่วาซ่าเหมือนเดิมไหม วันนี้ผู้ก่อเหตุเมื่อวานค่ะแม่แม่ ไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ยังมี เรื่องมา ให้แม่แม่ ได้ ดูกันอีกรอบนะคะแม่แม่เนื่องจากว่าเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานหนูเล่าไปเรื่องแม่วา ตบกันกับแม่นาจนขนายหัก อีกคนขนายหักอีกคน หน้าแหก สาเหตุจากอะไรไม่แน่ใจค่ะแม่แม่เพราะว่าเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ปล่อยกินตามปกติค่ะแม่กินหญ้ากินใบไผ่ข้างบนเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะตีกันบทจะตีกันก็ตีดื้อๆควานก็ดูพี่ปุ๊กกับพี่ปุ้ยอยู่กลัวพี่ปุ๊กกับพี่ปุ้ยจะตีกันก็ไม่คิดว่าคู่นี้เขาจะตีกันเนาะสรุปคู่นี้ตีกัน เวลาเราอยู่อะไม่ตีหรอกค่ะแต่เวลาเราเผลอหรือว่าอะไรเงี้ยลอยตีกัน เมื่อวานก็คู่แม่วากับแม่มีนานะคะวันนี้ก็คือ ตอนแรกอะคิดว่าขนายแม่วาหักคนเดียว ที่ไหนได้แม่แม่ คุณนายนาขนายหักเหมือนกันเพิ่งมาเก็บได้ตอนเช้าแล้วก็ไป พิสูจน์ ว่าเป็นของใครสรุปเป็นขนายของแม่นาค่ะแม่แม่สรุปว่า ทั้งสองหักทั้งสองคนแต่แม่นาไม่ได้หัก ถึงโคนเนาะแม่แม่แต่ก็หักเหมือนกันนั่นแหละสรุปก็คือ1-1ใช่ไหม วาก็หักนาก็หัก อย่างนั้นเลย แล้วตีกันทำไมตีกันแล้วก็ดีกันค่ะแม่ตีกันแล้วก็เดินกินด้วยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ เจ็บทั้งสอง ใช่ไหม นะคะวันนี้ช่วงบ่ายคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยว มีเคสอยู่ที่แม่ริมถ้าทันก็จะแวะเข้ามาเดี๋ยวจะโทรหาแม่ จะโทรหาแม่ควานว่างั้นช่วงบ่ายเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายเนาะตอนนี้ก็เอามา เล่นข้างล่างกินหญ้าก่อน ตีกันเรื่องอะไรบอกแม่แม่สิมา ฮะ อะไรนะ อะไรนะ <laughs> ตีกันเจ็บตัวเล่นเฉยๆเร็ว ไปไหนอีกคนนั้นน่ะ ไปไหน มาจากไหน ลงมาจากบนเขาเดิน ก้นบิดมาเชียว เอาไปไหนละไปไหนอะ ไปไหน ไปไหนล่ะไปไหนล่ะวาจูไปแล้ว นี่นะคะแม่แม่ นึกว่าของแม่ธันวาหักคนเดียวแม่นา นะ ดู โอ้ยแม่นาก็หักด้วย ตอนแรกนึกว่าแม่ธันวาหัก ขนายหักคนเดียวแม่นาก็หักค่ะแม่แม่ตอนเช้าเพิ่งมาเจอมันหลุด มันเดาะออก คือสิใส่กันมืดแห้งเนาะ ฮะ แม่นา ไหนดูซิมันหักข้างไหนข้างไหนพี่ควัน ของแม่นาข้างขวาส่วนของแม่ธันวาข้างซ้ายนะคะแม่ดูหน้า นุ่น อะไรทางฝั่งไหน ด้านธันวาด้านซ้าย สรุปแล้วหักเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะแม่ๆที่เล่าให้ฟัง เหมือนจะใส่กันสุดแรงทั้งคู่เนาะ ของแม่นา แม่นาก็หักเหมือนกันนะคะแม่ด้านขวานะคะส่วนของวาด้านซ้ายวามาแล้วน้ำเลยขึ้นไปล้างแผลต่อ น้ำก็ไม่อยากจะอาบด้วยนะ เดี๋ยวแผลติดเชื้อไม่สะอาดอีก อาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพาแม่ธันวาไปอ่ะนี่ของแม่วาหักทางนี้ด้านขวา ก็วาเนาะ แม่วาด้านขวานะคะแม่ส่วนแม่นาด้านซ้าย เจ็บทั้งคู่เลย อันนี้จะเจ็บหนักกว่าแม่วาอยู่ โอ้แม่ธันวาน่าจะเจ็บหนักกว่าแม่มีนาอยู่ค่ะแม่เพราะว่าแม่ ขนายของแม่มีนาไม่ได้หักจนถึงโคน แล้วก็ขนายเล็กกว่า แม่ธันวาเพราะว่าของแม่นาหักบ่อยมากมันก็เลยขึ้นมารอบนี้มันก็เลยไม่ค่อยใหญ่ นี่อันนี้เป็นของแม่มีนาค่ะแม่เมื่อวานของแม่ธันวา หักแล้วสรุปหักทั้งคู่เลย เฮ้ยเนาะ ไม่รู้จักทนุถนอมกันเลยแม่ไปแล้วบ่นให้ก็ไม่ได้นะให้ก็เดินหนีค่ะแม่ธันวา มาเร็วมาอาบน้ำมา อาบน้ำเร็วงอนค่ะแม่ บ่นให้นิดให้หน่อยไม่ได้เลย <laughs> ขี้งอนมากป้าไปล้างแผลป้า ไม่ว่าวาหรอกเนาะแม่คนเราอย่างว่าแหละลิ้นกับฟันเนาะ อยู่ด้วยกันก็ตีกันบ้างเป็นเรื่องปกติแหละ ใช่ไหมแม่ อยู่ด้วยกันก็ตีกันเรื่องเป็นเรื่องปกตินานทีปีหนเนาะ จะได้กระชุ่มกระชวย <laughs> เจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้าง โอ้ยโดไปละงอนละโอ้ยไปตาม พี่มาอาบน้ำเร็วปุ้ยเร็ว เจ๊วาเธอไม่อาบน้ำ ปุ้มปุ้ยนะคะแม่ปุ้มปุ้ย อาบน้ำเร็วปุ้ยเร็ว ไปละ ไปตามเจ๊วามาอาบน้ำล้างแผลก่อน โอ้ยเสียดายมากค่ะแม่ของแม่นาก็หักของแม่วาก็หัก แม่มีนาไปอาบน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญจะมาให้ดู ขนาดใกล้ๆกันนะคะแม่ๆนี่นะคะอันนี้เป็นขนายของแม่มีนา นี่เก็บได้เมื่อเช้าค่ะแม่ๆตรงหลักเลย นี่ แต่จะไม่ค่อยใหญ่เท่าของแม่ธันวานะคะ แม่วานี่หักจนถึงโคนเลย นี่สรุปพอๆกันค่ะแม่ๆ อีกไปตามพี่วาไปอาบน้ำล้างแผล ไปตามพี่วาแล้วไปตามพี่เด้อ มา พี่วาไปอาบน้ำล้างแผลแล้ว เดี๋ยวแผลติดเชื้อไม่หายไม่ได้ไปหาผู้บ่าวนะ ใช่ไหมปุ้ย เรียกพี่วาเร็วพี่วามาแล้วมาเร็วคุณนาย คุณนายมาอาบน้ำมาแล้วค่ะแม่ๆหลังจากบ่นให้เมื่อกี้แล้วงอน อาบน้ำอาบน้ำ พี่ควานพาแม่วาไปอาบน้ำไปล้างขึ้นไปล้างแผลก่อนนะคะแม่ๆพี่มาแล้วกลับบ้านได้พี่ปุ้ย <laughs> ถ้าพี่ไม่ไปก็ไม่ไปนะคะแม่ๆพี่ปุ้ยนี่ ไปอาบน้ำปะ